หรือไม่ ว่าไอ้สิหาเขา คงสุขแสนแม้ไม่เคียงคู่เจ้า โอวาสนา น้ำตาให้เขาหลงหักสาวเท่าบ่ได้เจ้าคงอกแตกตาย ขาดเธอขาดใจมานะ รอบสุดท้ายนะครับขาดเธอขาดใจเกี่ยวเขาก้อยนั่ง เม็ดเลียดเตยล่ากันเนาะขอบคุณกันนะเจ้าภาพใช่แล้วป้าป๋าแล้วว่าขอขาดเธอขาดใจ สิไปถ่ายรูปกับน้อง นัตยาคนสวยแล้วก็สิเอาลังมันมาให้ปะนะนั่นมันเล่าลอยเมื่อเราเนาะมัน ท้ายเราบอก เราฝากไว้ถาบอ200ลองไงเล่าซะ เอ็นกายลงนอนกอดหมอยเคียงข้าง ฮะ <laughs> ผู้งามคือเก่าเนาะปะเนี่ย นกจ๋ามาแล้วแม่ นกขมิ้นเหลืองอ่อน
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยแม่นกเล่ามักติ
นก จ้าแมนค่ะ
แม่นกจ๋าโอ้ยแม่นก
ขอบคุณค่ะ นกจ๋าเนาะว่าแม่นนกกระแดดเดาตัว
นกจ๋านี่พิเศษได้แม่นกเข้า
<laughs> โอเคค่ะ เอาเด้งดึงโอเคจ้าเดี๋ยวจัดให้อันแม่ห้างน้อยกับท่านเนวา
แม่
สามผลงานเพลงรวดเลยนะคะ
สาวน้องค่ายแม่นกขมักปะนะ
จ้า แม่มาอยู่นี่ว่ามันสิตีซี่พอดีจังสิได้ลง
โอ้ บ่ได้เด้
จ้า
ปุ่นผู้บ่าวตำรวจนางถ่าส่งนัตยาขึ้นรถอยู่
หอดพุ่นบ่ได้เนาะ
เกินตีสองแล้วก็สิยกกระบองไงกัน เอากระบองเมื่อบ้านน้ำบลาใช่ไหม ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านตรงไหนด้วยพี่เด้อสพลำทะเมียนชัย
โอเคค่ะ
มาล่ำดูปีไหนมาพอกันครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ เล่าเขาเวียนซุเมอร์ให้เล่าไปซ้ำเศร้านะมาติแจงก่อน <laughs> อ้าวนกจ๋านะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณจ้า
แม่นกเอ้ยมาฟังเพลงเจ้าบักได้ไหมเด้อ
นกจ๋า เสียงร้องมาจาก
เด้อ
ด้วยความคิดฮอดคิดถึงจากลูกหลานจ้า
พี่
ป้อนเหยื่อหยอกเย้าให้กันโอ้ตัวฉันยิ่งตร คมคืนขอบินเจือยแจวเสียงหวานทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่นแต่คอยกับเงาทุกคืนอยากจะชื่นดังนกน้อยดัง นกน้อย ฝากคำคอยไปหาเขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชังจงกลับมาให้ความหวังอย่าด่วนชังค่อยขอฝากคำ
โอ้ยอ่อนซ่อนลูกหลานเจ้าภาพ
ขอบคุณค่ะขอบคุณเด้ออีแม่เด้อ
ขึ้นหอดอีเมนก น้ำตาย่อยน้ำตาไหล แม่เข้าไปดีขึ้นสวรรค์สั้นฟ้าแล้วแม่เอ้ย
เอารอบนี้บัดนี้น้องนาตยารับผิดชอบ 2-3 ผลงานเพลงน้อยอายเนาะ
ขอเกี่ยวเข่าก่อนเนี่ยพ่อหล่ะพี่นั่งเจ้าสิ
ผู้ใดสิเกี่ยวเขา
อ้ายนี่แล้ว
เกี่ยวเขาเนี่ย
เกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่าแล้วก็ตาเข่าเมียสิให้สิเฝ้าเกี่ยวเข่าขึ้นเล่าพะนะ
เกี่ยว เอาอีเฝ้าซะสันฝนสิลิ้นใส่เขา
จังเมียนอยู่จังเม็ดเล่เนาะเถ่าเนาะ
จ้า
เกี่ยวเข่าค่อยนั่ง ใช่แล้วผู้สาวไอ้ขอไป
ขอเพลงน้ำตาแม่เนาะ
จ้ะ
พี่ไพบูลย์
จ้ะ
อันเจ้าภาพเพิ่นขอเพลงน้ำตาแม่เจ้าจัดการในเพิ่นละไป
จัดแล้ว
โอ้จัดแล้วเนาะโอเคค่ะ
ประกาศว่า เอาเจ้สวยยุใส่เจ้สวย วายมาจะแม่เจ้สวยหมอลำเจ้เศร้าแล้วลูกเด้อ ผัวเจ้าไปลักเข่าขายอย่างเราลุกขึ้นทำไม มาบัดนี้เกี่ยวเข่าก้อยนางน้อง ในรูปพวงทวินหา เขาเลือกเต็มในนางกับบอมมีกลัวยาง ควายตะวันสิมาช่วยใจคนหวยยัง บ่อยู่ หากเป็นองค์คือจันบา มองดูฟ้า เป็นห่วงนาง น้ำมองดาวไต่ดาวสันคือน้องพี่ยืนเฮียงกันเลย เปิงโดนโดนซ่อนมัน ดังรูปฉันเลย นอนเฮียงเนื้อ น้อง ทำแล้วนกกาบินกลับรัง พี่ยังเกี่ยวข้าวอยู่นาคนเดียว ไม่กันเลยจากไปทิ้งข้าทิ้งเกี่ยว หน้าเกี่ยวก็ยังไม่มีเอวบางโทษแม่แล้วใครจะมาขอปา พี่คอยน้องมาตั้งตาจำทางตะวัน